ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผู้กองตุลเนี่ยเขาเป็นคนคลั่งรักมากคุณ
เพราะฉะนั้นตอนจบปุ๊บอะโอเค
เป็นอย่างนั้น
ฉันทำดีที่สุดแล้วฉันออกมาละ ไม่เสียใจอะไรละ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ไม่เสียใจเลยใช่
ใช่
อืม
เพราะว่าทำเต็มที่แบบเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้แล้วนะจริงๆพอเราเจอความรักครั้งหนึ่งที่เราเราทุ่มเทไปมากๆแล้ว เรารู้สึกแบบว่าเออเรากลายเป็นของตายไงไม่รู้
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับรายการเพื่อนโสดบอกต่อนะฮะวันนี้อยู่กับเราสองคนครับ
สวัสดีค่ะ
และ
สองคนจริงเปล่า
สองคนแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับ
คือตังคือไม่รู้ว่าจะนัดธีมการแต่งตัวกันไปทำไมนะคะ ในเมื่อเรานัดอะไรไปเขาก็ไม่เคยจะแต่งกับเรา
คืออันนี้เขามาเป็น เขาเป็นพิธีกรกับเราหรือเขาเป็นแขกรับเชิญตอนเนี้ยคืออันนี้คุณจะเอาสิ่งของบูชามาด้วยเหรอ
เอานั่งก่อนก่อน
อ่า อันนี้เป็น
ใช่ครับ เป็นเทพแห่งความรักและความสมหวัง
เอ้ย
ต้องบอกเลยว่า
เหมาะสำหรับ
สำหรับคนที่ต้องการความรักหรือคนที่โสดหรือว่าไม่โสดอย่างเงี้ยนะครับ
แขก
ชาที่นี่
สรุปสรุปโสดหรือไม่โสด
ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดแต่ถ้าคุณต้องการที่จะเจอรักที่ดีนะครับ คุณสามารถที่จะบูชาได้นะครับ
อ่านะครับ ก็นำดอกไม้สีขาวนะครับเก้าดอกมาไหว้ที่นี่ได้สตูดิโอ
ใช่ ครับ
khakinang
วันนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ชื่อ
เฮ้ย บอกเลยเหรอ
บอกชื่อเลยแต่ยังไม่รู้หน้าไง
เราเกรินเกรินกันไหมไหมเขา
เขาเป็นใครมาจากไหน
ทำไมอ่ะ
เป็นใครมาไหนก่อน
เขาก็เป็นตำรวจเนี่ยแหละ
เป็นตำรวจ
และเขาเคยแบบมาออกเทปเราไหมเคย
เคยแวบๆไหม
โอ้ยมี
แวบเดี๋ยวเราขึ้นจอให้
เออ
เออ
มี
จะบอกเขาเป็นแบบตำรวจที่แบบเพิ่งโสดไง
เพิ่งโสดแบบสดสดร้อนๆนะคะ
เออ
ก็เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับ
หมวดตู
หมวดต้น
น
กองเชียร์ก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะสำหรับเทปนี้ค่ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว
โอ้ย จริง เป็นอย่างนี้ประจำนะฮะสำหรับเพื่อนโสดของเรานะฮะ
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
อืม
ครับเอาจริงตอนนี้เป็นผู้กองแล้วนะครับ
พระเจ้าสนุปปี้แนะนำหน่อยขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ผู้กอง
เอาจริงจะ
ตอนนี้ข้างบ้านนึกว่ามีคอนเสิร์ตนะครับ
เอา เอาจริงจะเขินก็ตอนนี้นะ
ใจใจเย็นๆครับ อ่ะให้แนะนำตัวผู้กองตุลแนะนำหน่อยแนะนำ
เอามาแนะนำหน่อย
ครับก็ร
ตัวนิดนึง
้อยตำรวจเอกตุลเมนิเมืองครับ
อ่าชื่อเล่น
อื ม
ตอนนี้
จริงๆชื่อตุลไหมครับ
ชื่อชื่อบูมครับ
อ๋อ
บูม ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะแบบเรียกบูมหรือเรียก
ใช่ คนที่เรียกว่าบูมก็มีมีแต่ daddy
อ๋อ
โอ้
ได้ โอเคครับ
อ่าตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
ใจเย็นครับเรา
ตอนนี้อะครับ ตอนนี้อยู่ที่กองปราบครับกองบังคับการปราบปราม
อ่า ขอตำแหน่งเต็มๆหน่อยครับ
กองสอง รองสารวัตรทำหน้าที่ทางน้ำครับ สถานีตำรวจน้ำสองกองบังคับการ เอ้ยสถานีตำรวจน้ำสอง
เดี๋ยวจูนแป๊บหนึ่งนะครับ
รองสารวัตรทำหน้าที่ทางน้ำสถานีตำรวจน้ำสอง
อืม
กองกำกับการห้ากอง
อ่า
อืม
บังคับการตำรวจน้ำ
อ่า
อืม
บริหารราชการครับกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามครับ
อ่
อ่า
โอเค เคลียร์
า วันนี้
วันนี้เนี่ย รายการนี้ใครๆเขาก็รู้อยู่แล้ว คุณเชื่อไหมรายการนี้คนเขาดูเยอะนะ
จริงเหรอ
ดูเยอะกว่ากากีนังกว่าจราจรอะไร อันนั้นจะเราก็จะไม่ทำแล้วนะ
จริง
เรามาทำอันนี้ดีกว่า
รายการเนี้ยคนเขารอดูนะ คนไหนโสดคนไหนน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ่ะ
มีด้วยเหรอครับ
เออไม่รู้ขายไม่ต้องถามหลังกล้องว่าแบบเขาขายไปได้จากรายการเราบ้างหรือเปล่า
อ ยังไงครับ
มีใครเข้ามาจีบบ้างหรือเปล่าฮะหลังกล้อง
เอ้ยขายได้
อ่า อ
เอาแสดงว่ารายการเรามีคุณภาพ
เอ อ เอางี้จริงๆ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผู้กองตุลเนี่ยเขาเป็นคนคลั่งรักมากคุณ แล้วผมตกใจเหมือนกันนะที่เขาบอกเขาโสด
อ่า
ใช
เพราะว่าเราคิดตลอดว่า
่
เอ้ยเขามีแฟนเขามีแฟน มันเริ่มยังไงที่ว่าอยู่ๆทำไมคุณโสด
เคยเคยได้ยินไหมว่าตราบใดที่เป็นมนุษย์อะสถานะไม่มีทางมั่นคงตราบที่มนุษย์เป็นสิ่งที่มีจิตใจที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
อ
เอือแล้วคุณ
ม
อืม
เปลี่ยนไหมฮะ
ผมไม่เคยเปลี่ยน
เออเออ
ต้องขอแต่งแล้วล่ะถ้าพูดขนาดเนี้ยนะ
เออ เออ เคยได้ยินว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ เหมือนเราเคยวาง plan
เรา plan ที่จะแต่งงาน
ที่จะแต่งงานกับคนคนหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ก็ก็จบกันด้วยดีแหละครับไม่มีอะไร
ตอบแบบพระเอกมึงตอบแบบพระเอกอะก็คือสรุปก็คือวางแผนแต่ง
กูว่ามึงโกหกละ
แต่ก็คือในที่สุดก็ไม่ได้แต่งเพราะอาจจะเจอปัญหาในชีวิตคู่อะไรก็แล้วแต่
อ่าใช่ โอ้ยตอนนั้นโพสต์การแต่งงานแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช
อืม
ไม่ไม่แต่ต้องบอกผู้ชมทางบ้านนี้ว่าสิ่งที่ว่าจะแต่งไม่แต่งหรืออะไรมันไม่มีใครผิดใครถูก
่
มันคือเรื่องของระหว่างคนสองคน
อืม ก็คือเป็นการวางแผนแหละเนาะคนเราก็อยากมีอะไรที่มั่นคงเป็นได้
ใช่ สถานการณ์
การแต่งงานเนี่ยเป็นคนทำเองนะทำเองตัดต่อเองใช่วาดเอง
ได้ข่าวว่าวาดเอง
เฮ้ย
เออใช่ได้ข่าวว่าตุนวาดเอง
ทำทุกอย่างเลยใช
ผมบ่อกเลยนะฮะ ใครดูอยู่นะฮะ ใครโสดเนี่ย DM ไปเลยผมขึ้นชื่อให้
หลังกล้องใจ
ผมบอกเลยนะ เทปนี้นะ ผมบอกเลยนะ อันนี้ของคุณภาพนะครับ อันนี้ของคุณภาพนะครับ หลังกล้องผมเนี่ย หลังกล้องนี่เช็ดน้ำหมากกันนี้แล้วนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยความรักของตุลเนี่ยที่ว่าถือได้ว่าสถานะเนี่ยเป็นคนที่คลั่งรักซึ่งความคลั่งรักเป็นสิ่งที่ดีนะ
อืม
อืม
เออดี
อยากรู้ว่าพอเราคลั่งรักแล้วบางครั้งเนี่ย ความคลั่งรักของเราเนี่ยคิดว่าเราจะดำเนินการคลั่งรักต่อไปไหมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีไหมต่อไปไหม
หมายถึงว่าหลังเนี่ยถ้าเจอคนใหม่เลยก็ตาม คุณยังจะเป็นคนข้างรักแบบนั้นหรือเปล่า
อ่ะ ใช่
เอาจริงเป็นเป็นคนที่ทุ่มเทนะครับเป็นคนที่ทุ่มเทแบบว่ากับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรักนะ
อือฮึ
ครับ
แต่แบบพอเราเจอความรักครั้งหนึ่งที่เราเราทุ่มเทไปมากๆแล้วเรารู้สึกแบบว่าเออเรากลายเป็นของตายไงไม่รู้
ไม่เราว่าคุณเจอคนผิดคน คือถ้าคุณเจอคนที่มันแบบพอดีกับคุณใช่ไหม
อืม
การข้างรักเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
และเขาอาจจะข้างรักคุณกลับก็ได้ ถูกปะ
แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็ผมก็
มันควรจะ happy
ผมใช่ผมก็เต็มที่นะ
ไม่ไม่มันเหมือน มันเหมือนฐานที่มีขั้วบวกขั้วลบอะนึกออกไหม
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนล้าวลา
มีขั้วขั้วลบ
ถ้าเจอคนที่ข้างรักเรานะข้างรักเขาตอบแน่นอน
ต้องถามว่าไอ้ครั้งเนี้ยที่เราวางแผนไว้อะมัน hurt เราแค่ไหนมันเจ็บไหมมันยังไง
มัน hurt ไหมจะพูดว่าถ้าทำเต็มที่แล้วเราจะไม่เสียใจดีกว่าครับ
ถูก
ใช่
เฮ้ยอันนี้เป็นความคิดที่ดีนะ
อืม
ใช่
ว่าแบบเออถ้าทำเต็มที่แล้วเราไม่เสียใจไม่ต้องกลับมาเสียใจ เพราะว่าในจุดที่เราทำกับเขาเนี่ยมันทำเต็มที่ดีสุดแล้วใช่ไหม
ไม่ อันนี้หนูก็เป็นนะ
ใช่
สมมติว่าแบบถ้าแบบเวลามันผ่านไปใช่ไหม ไม่อยากจะรู้สึกว่ารู้งี้ฉันทำแบบนี้ดีกว่า
อ่า
อืมเออ
อ่า
ใช่
อันนี้อันนี้เป็นเหมือนกันนะอืมเป็นเหมือนกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนจบปุ๊บอะโอเคฉันทำดีที่สุดแล้วฉันออกมาละไม่เสียใจอะไรละ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ไม่เสียใจเลยใช่
ใช่
อืม
เพราะว่าทำเต็มที่แบบเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้แล้วจริงๆเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้แล้วจริง
รอ
เฮ้ย
หล่อมาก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 
หล่อมาก เอางี้ อยากรู้ว่าหลังกล้องเนี่ยเหมือนมีคำถาม มีอะไรจะถามคุณตุลไหม
มีคำถามจากทางบ้านครับ ขอยกโทรศัพท์ phone in ให้เราหน่อย
อ่ะ
ยกโทรศัพท์มาครับ จากทางบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
จะถามว่าสเปคที่ผู้กองตุลเนี่ยแบบว่าตั้งไว้หรือว่าชอบหรือเป็นประมาณไหนคะ
อ่
อ่า
อืม เป็นคำถามที่ด
า
สเปคอ่ะเปิด
ี
speaker
ถ้าสเปคนะครับเป็นคนน่ารักขี้อ้อนแต่ว่าถ้าได้คบมันจริงๆแล้วอะอะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับแต่แค่ขอแค่ว่า
อืม ถ้าชอบไปแล้วอะไรก็ได้
ใช่ถ้าชอบไปแล้วอะไรก็ได้อย่างแฟนเก่าก็เอาจริงใช่สเปคไหมไม่ใช่สเปคนะครับแต่ว่าพอพอคุยกันไปแล้วก็โอเคแล้วก็พอตกลงคบกันก็ก็ทุ่มเทเต็มที่ครับ
คบนานไหมก่อนแต่งอ่ะ
อืม
สองปีนะ
ยังไม่แต่ง
ก่อนที่ก่อนที่วางแผนจะแต่งอ่ะ
สองยังไม่แต่งยังไม่แต่งยังไม่แต่ง ตอนนั้นยังไม่ถึงปีเลย
เฮ้ย
วางแผนจะแต่งแล้ว
ทำไมเราถึงมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่ใช่ตอนนั้น
เออ
ที่บ้านผมอะค่อนข้าง strict กับเรื่องคู่นะ
อืม
อืม
อ่าจะพูดว่าตอนนั้นเรียนอยู่ก็ได้ยังเป็นนักเรียนอยู่อะไรเงี้ย
อืม
อือฮึ
ก็เลยแบบที่บ้านก็ยังแบบค่อนข้าง strict เรื่องคู่แต่ว่าตอนเนี้ยค่อนข้างเปิดกว้างนะ
อืม
แบบใครเข้ามาขอแค่แบบว่าไม่แย่เกินไปอะไรเงี้ยก็โอเคหมด
อืมอือฮึ
ครับ
นี่เขาเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะคุณ
อืม
ใช่ไหม
อืม เขาดีกรีพร้อมนะ
เรียนเตรียมทหารรุ่นอะไรฮะ รุ่นอะไร
ห้าหกครับ
แล้วเป็นตำรวจน้ำด้วยนะ
ใช่
มีหน้าเขาพูดถึงอะไรน้ำน้ำตอนแรกที่เราฟังเรางงๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ฮัลโหลค่ะ
อยากสอบถามไหมคะว่าผู้กองตุลเป็นคนเปย์ไหมคะ
คือหมายถึงว่าแบบดูแลอะดูแล
ดูแลอ่ะดูแล
ถ้าเรื่องเปย์นะก็คือตัวเองลำบากได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าแฟนแฟนเราห้ามลำบากอะไรเงี้ย
ตอนเนี้ยรู้สึกว่าหลังกล้องอินกว่ากูอีกตอนเนี้ย
ไม่ไม่
ไอ้ตุนคุณเอาคนแก่ไปตุน
ถ้าเกิดเราไม่มีกินอ่ะเราก็พยายามที่จะหาเพิ่ม
อืม
อ่าแต่ว่า
ถ้าเขาไม่มีกิน
ไม่ว่า อ่าไม่ได้ไปก็ต้องเลี้ยง
สามีแห่งชาติไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบว่าเขาอยากได้อะไรเราก็ต้องหาให้ได้
โอ้ย เอา
ต้องหาให้ได้อีกนะ
ตอนนี้นะฮะเทพเจ้านี้เราปั้นผู้กอง
เทพสนับสนุน
เทพเจ้าสั่น
ตุล
เทพเจ้าสั่นแล้ว
เราตั้งผู้กองตุลมาแทนตรงนี้ เทปหน้าเดี๋ยวจะปั้นรูปปั้นตรงนี้มานะฮะ อันนี้คือคนดีจริงๆนะ
ใช่
อืม
คนดีนะ
ใช่ มันคือพื้นฐานความคิดของคนดีอ่ะ
ใช่ผม
คนที่คนที่คิดจะแต่คิดแต่จะให้
ผมชื่นชมนะแล้ว มุมมองความรักเขาดีมาก เอาเป็นว่าเราสามคนอ่ะอวยพรเลยว่า ยังไงคุณก็ขอให้คุณเจอคนที่ดี คือมุมมองความรักเขาดีมากอ่ะจนเราอยากให้เขาแบ่บเจอในสิ่งที่มันดีแล้วเหมาะกับเขาอ่ะ
ใช
อืม
เนาะ
ไม่ต้องห่วงพิธีกรงานแต่งอะจ้างพวกพี่ได้ ไม่ต้องจ้างไปเลยไปเลยไปให้
ไม่ไม่ต้องจ้างเดี๋ยวพี่ไปให้แต่งเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวพี่สามคนไปเลยเออ
อย่า แต่งงานมึงเละนะแต่งงานมึงเละนะ
มันเป็นทางที่มันตึงเกินไปไหมคิดไหม
มันตึงไหม
หรือว่าเรามีความสุขกับกับทางนั้น
คือความสุขของเราอ่ะก็คือความสุขของเขาพูดง่ายดีกว่า
อืม
อ้าวแล้วแล้วถ้าความสุขของเขาไม่ใช่ความสุขของเราอะ
อ้าว
โอ้อันนี้อันนี้ก็
อืม
ถ้านี่นะขอแค่ให้เขามีความสุขก็พอละ
จริงเหรอ
อืม จริงเหรอ
มีอะไรจะฝากถึงคนคนนั้นในอนาคตไหมคะ
คนคนนั้นในอนาคตเหรอ
อนาคตเนอะเราไม่ได้พูดถึงคนเก่าแล้ว
อนาคตเราไม่ได้พูดถึงคนเก่าเราพูดถึงในอนาคต
อนาคตที่ว่า ถ้าเราอยากเจอคนแบบไหนชอบคนแบบไหนหรืออะไรยังไง ไหนลองพูด
มีอะไรจะฝากบอกเขาไหม
จะมาเป็นแฟนอนาคตใช่ไหมครับ
อืม
ที่จะแต่งงานในอนาคตด้วย
อืม
คือคนเราอ่ะถ้ามันจะใช่อ่ะมันไม่ต้องพยายาม
หนูรู้สึกว่าโอเค อันนี้เป็นทัศนคติของคนที่ในอนาคตเขาควรจะมีแบบเขาจะมีอนาคตครอบครัวที่ดี
อืมใช่
เออ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดดีอ่ะ
คิดแต่จะให้
เออ คิด
attitude อะ
คิดแต่
แต่จะ
attitude
จะให้
ให้
เขาดีอะ
คนเราถ้าจังหวะมันตรงกันอะมันก็จะไปด้วยกันได้ มันแบบไม่ต้องพยายามอะไรเลยอะถ้าใช่มันก็คือใช่อะก็รอเจอคนคนนั้นอยู่ครับ
ก็ขอให้เจอเร็วๆนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้กองตุลนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราในเทปนี้อืม
น้องตุลละกันเรียกน้องตุลละกัน เพราะว่าเราก็กันเองเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้มอบของที่ระลึกให้ตุนไปนะ
ไม่หลังจากเนี้ยอันเนี้ยต้องไม่ใช่เทพเจ้านี่แล้วเดี๋ยวต้องไปเอา
อ่า ไม่ไม่
ต้องไปเอาตุนมาวางไว้ตรงนี้
เอาตุลน่ะมาปั้น
ขอให้ขอให้เทพเจ้าองค์เนี้ย
เออ
ดูแลตุนตลอด ขอให้สมหวังในอนาคตนะ ขอให้เทพเจ้าสนุปปี้ดูแลตุนนะครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ตอนนี้เทพเจ้าสนุปปี้งงแล้วว่าเกี่ยวอะไร
นี่ พี่เริ่มเริ่มไม่น่าเชื่อแล้ว
อ่ะก็เอาเป็นว่าขอบคุณตุลละกันนะครับ
ค่ะ
เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็มาออกรายการกับเรานะครับ ยังไงเราก็ฝากอัดต่อหน่อย
ฝากเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการติดต่อนะคะ ขึ้นวาร์ปไว้ให้ เพราะฉะนั้นใครชอบตุนจะไปส่องจะไปอะไรก็เชิญได้เลยตามสะดวกนะคะ
อ่า
เพราะตอนนี้ตุนโสดมาก
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ อ่า ยังไงก็ฝากช่องของเราด้วยนะครับ แล้วถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค
ะ
เอ้าคนเราเป็นพวกพวกพวกหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนแล้วล่ะ
รับ
ได้ค่ะจบ